พาเด็กเข้าวัดไหว้พระวัดสุททัตโทคีรีมงคล ห้วยน้ำขุ่นเชียงรายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาเด็กขึ้นไปไหว้พระอยู่บนดอยบ้านแม่น้ำขุ่นจังหวัดเชียงรายครับ ตามธรรมเนียมมาถึงที่แล้วก็ต้องขึ้นไปไหว้พระขอพรครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนดอยข้างบนหมู่บ้านนะครับ เราจะใช้วิธีเดินด้วยเท้านะครับ ขาไปนี่เราจะขึ้นทางด้านหลังของวัดนะครับ ขากลับก็จะลงทางด้านหน้าวัดซึ่งเป็นบันไดนาคครับ ที่มีความยาวมากแล้วก็กำลังมีการก่อสร้างครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสบายๆครับ อากาศค่อนข้างจะเย็น ในการขึ้นมาดอยครั้งนี้ มีการออกไปส่องปลาลำห้วยในตอนกลางคืนด้วยครับ มีถังขยะแยกประเภทวางไว้เป็นจุดๆทั่วหมู่บ้านครับ ถนนเส้นนี้เป็นเส้นเล็กๆครับ จะผ่านหลังของโรงเรียนประจำหมู่บ้านด้วยครับ บ้านแม่น้ำขุ่นนี่นอกจากคนไทยเชื้อสายอาข่าแล้ว ก็ยังมีคนไทยเชื้อสายจีนอีกหลายครอบครัวนะครับ มาทำการค้าขายและตั้งถิ่นฐานอยู่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ สังเกตดูประตูบ้านจะมีอักษรจีนอยู่นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์คือสีแดง ทางลัดที่เดินขึ้นทางด้านหลังวัดก็จะเป็นทางเดินเล็กๆนะครับ เดินด้วยเท้า เดินลัดเลาะไปตามทางด้านหลังของหมู่บ้านนะครับ ระหว่างทางเด็กๆก็จะมาขอติดตามไปด้วยนะครับ ก็สนุกสนานกันนะครับ สังเกตดูเขาจะมีความชำนาญในการ เดินขึ้นภูเขามากนะครับ
เดี๋ยว
ได้
เราจะบินคนเดียว ไม่ตกแต่ก็ โทรศัพท์ด้วย
กลับมาเดี๋ยวจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมากันเป็นขบวน
เงินเยอะขนาดนี้
จะบินโดรน
เราจะบินคนเดียวนะแล้วก็บินด้วยครับผมก็บินด้วยครับ
ได้
นี่ค่ะบิน โดดทุกอย่างนะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่ไหน คนนี้
ข้างล่างนู่น
โอ้ ไปสองค่ายด้วย เนี่ยเขาไปสองค่าย
เนื้อหมู่บ้านอยู่ข้างล่างอ่ะ
อายุถูกหวยนะอายุไงบ้างเนี่ย iniถูกเยอะ โดนนะ iniถูกเยอะ ไม่ต้องเดี๋ยวผมช่วยให้ครับ
ใจล้มนะ
ครับ อันนี้ ถ้าลุงว่าถูกหวยนี่จะซื้อโดนให้ใช่ไหม
เออ
เขาบอกอะไร เตะเนี่ย ตายได้เสืออะไรคนนี้คนนี้ครับ ช่างนะมั้ง
ใส่ซื้อให้หมดเลยถ้าถูกจริงๆนะ
อะไรเหรอคุณ ถ้าถูก
ถ้าถูกจริงๆเดี๋ยวซื้อให้หมดเลย
กดใจล้วนๆอ่ะ
นี่ชื่ออะไรลูก
สุภาชัยครับ
ฮะ
สุภาชัยครับ
สุภาชัย เหรอ
กินมาม่าเยอะก็เลย ไม่ใช่ไม่ได้กินข้าวก็เลย
เด็กๆเขาเดินกันอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยครับนำหน้ากันไปก่อน ผมก็ลังท้ายเหนื่อยมากครับ น้องตูเดินกับยายครับ ไปลมโคลนมาครับ
ลูกล้างเท้าก่อน โอ้โอ้
ฉันนอนแล้วเลย
ตรงนี้ยาก
อะไร
รองเท้าลื่น ต้องไปล้างเท้า
นั่งตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
เออก็มา
ล้างเท้าก่อน
อันนี้คืออันนี้ ใช่อันนี้เป็นบ้าน
เท่เท่บางไง
ฟังเสียงยายแล้วเหมือนกับเสียงดุหรือเปล่าครับ
ดูเท่ๆเราดูเลย
จะเท่ๆไงลูก
ไปลงโคลนมาฮะ ใช่ยัง
อันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ๊ยมันทำอะไร
ขึ้นไม่ได้เลย
พี่ก็ขึ้นไม่ได้
ใช่ยัง เดินระวังดิอย่าไปเหยียบกันเลย
โอ้ย
ไปต่อ
ใครอยากเป็นพระบ้างเราไม่อยากเป็นพระนะ
แวะล้างเท้าเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับ ตอนนี้ ถึงประปานะครับ น่าจะเป็นประปาของวัดหรือเปล่าครับ หมวยนำทางครับ พอผ่านตรงจุดนี้ไปก็ จะเห็นจุดชมวิวแล้วครับ เห็นวัดอยู่ลิบๆเนาะนะครับ ทางเดินขึ้นมานี่ยอมรับว่าเหนื่อยครับ แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งครับ เห็นวัดอยู่ลิบๆแล้วก็หมู่บ้านอยู่ด้านล่างครับ ลมแรงและอากาศเย็นดีมากนะครับ
ตอนถ่ายคลิปอันแรกถ่ายที่ไหนครับ
ฮะ
ตอนถ่ายคลิปอันแรก
ถ่ายอะไร
นี่ครับ
ไปหลายที่
ดอกไม้ โอ้โห
อันนี้มาจากทางนี้ได้ มาจากทางนี้ได้เอาลูกกิ่ง
ปันเน่เลยปันเน่เลยลำเราอยู่เลยปันเน่
เล็กกว้าง เล็กกว้าง เล็กกว้าง
คำแรกที่น้องภูพูดก็คือไหนกวาง แกตั้งใจขึ้นมาหากวางบนนี้ครับ แปลกกว่าวัดที่เคยเห็นก็คือวัดนี้ออกโทนสีแดงชมพูนะครับ อากาศที่นี่ เย็นสบายลมแรงมากครับ แล้วก็มีลานวัดที่กว้างขวางดีครับ ศาลาสีชมพูสองชั้นนั้นผมคิดว่าเป็นที่พักของญาติโยมเวลาเดินทางมาทำบุญนะครับ ก็ดูกว้างขวางดีนะครับ ที่ลูกศรชี้นี้เด็กบอกเป็นประตูนรกนะครับ <laughs> ที่จริงเป็นที่จุดธูปหรือว่าเผาธูปแบบคนจีนนะครับ เจ้าแม่กวนอิมก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เห็นภูเขาลิบๆอยู่ไกลๆนะครับ ที่จริงได้เจอเจ้าอาวาสด้วยครับ หลวงพ่อท่านได้สอนเด็กไปคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ เขาบอกเด็กเหมือนผ้าขาว เหมือน ปุยนุ่น เหมือนสำลีนะครับ คือ เขามีความบริสุทธิ์นะครับ เขาได้พบได้สัมผัสสิ่งไหน เขาก็จะค่อยๆซึมซับไปนะครับ การพาเด็กขึ้นวัดก็ถือว่า เป็นการนำเด็กเข้าสู่แสงสว่างครับ อย่างน้อยก็ จะเป็น สิ่งที่เตือนสติเขาได้ครับ ในยามที่เขาเจอกับความยากลำบาก หรือว่า ยามที่เขาต้องการที่พึ่งทางใจครับ เสร็จแล้วก็พาเด็กๆเข้าไปกราบพระประธานในวิหารครับ ต้องไหว้พระด้วย อธิษฐานนะ อธิษฐานขอพรด้วยให้เรียนเก่งๆเนาะ ให้เรียนเก่งๆเป็นคนดีเนาะ ไหว้พระลูก อธิษฐานลูก ให้เป็นคนดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆนะ จะได้ไม่ลำบากต้องเรียนหนังสือเลย กราบเป็นไหมลูก
กราบเป็น
กราบเลยกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามโอเค ได้แล้ว
โอ้ยจะกลับอะไร
สบายใจขึ้นยัง
สบายใจขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเที่ยวแล้วก็บินโดรนเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
โอเค ขวางนะขวางช้างของ พี่เน่งอันนี้ขวางช้าง
ฮะ
พี่เน่งจะมาขวางช้างใช่ไหม
พาเด็กกราบพระประธานในวิหารเสร็จเณรก็เข้ามาเด็กก็คุยกับเณรแต่เรื่องกวางครับ
ตัวแม่
ตัวเมีย
ไม่รู้เหมือนกันตัวเมียตัวผู้
แล้วกวางตัวเมีย อยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
มีบางคนเขาบอกว่ามีกวางตัวเมีย
อันนี้กวางกี้ลูกความสั้น
พี่ดูไม่ออกแล้วว่าตัวไหนตัวเมียตัวผู้
เขาสนใจเมื่อไหร่
เอากวาง ตัวเมียหรือว่าตัวผู้ก็ได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผู้
หลายคน ขากราบพระด้วยกราบจะยัง
กราบ
มาทำรายการ
มีโอกาสคงจะได้ขึ้นมาวัดนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าจะทำคลิปถ่ายรูปวัดสวยๆให้ ก็รับปากกับเณร ท่านนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ พาเด็กมาวัดครั้งนี้ก็ ถือว่า เป็นการ ปลูกฝังในสิ่งที่ดีให้กับเด็กนะครับ ชื่อวัดสุททัตโทคีรีมงคลนะครับตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่ที่ 16 ตำบลท่าค้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็สอนเด็กได้ดีนะครับ ก็เด็กๆก็เหมือนกับ กล้าไม้นะครับที่รอวันเติบใหญ่ในวันข้างหน้านะครับ ผมยังคิดในใจว่าถ้ากลับมาอีกครั้งนี่จะทำอาหารอร่อยๆเลี้ยงเด็กทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นภาพที่ ลงมา ตรงจุดชมวิวที่อยู่ด้านล่างอีกนิดหนึ่งครับ หลังจากหลวงพ่อ สอนเด็กเสร็จก็ ให้เด็กเข้าไปเอาของกินนะครับในโรงครัวนะครับ ก็สนุกสนานกันครับ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับครับขากลับนี่เราลง มาจากบันได ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะครับซึ่งไกลสุดลูกหูลูกตาครับ ผมเห็นแล้วก็เข่าอ่อนเลย แต่ก็เด็กๆก็เป็นกำลังใจที่ดีครับ พูดคุยและให้กำลังใจผมตลอดเวลานะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า คุ้มนะครับมาแล้วมีความสุขนะครับได้เลี้ยงอาหารเด็กๆนะครับก็กินกันอย่าง อิ่มหนำสำราญนะครับถ้ามีเวลาจะเอาคลิปที่ไปเลี้ยงอาหารเด็กมาลงให้อีกนะครับ เด็กที่นี่น่าสงสารครับบางคนก็ กำพร้านะครับไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับผมเลี้ยงอาหารนี่ ถ้วยเดียวเขาไม่อิ่มนะฮะ ข้าวมันไก่นะต้อง2ถ้วยนะบางคนก็เอากลับไปฝากพ่อแม่ที่บ้านอีกนะ ก็ เป็นความสุขและความเศร้าใจปนกันไปครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ หลายๆคลิปอาจจะต้องเป็นอยู่บนดอยอยู่นะครับเพราะว่าข้อมูลยังเต็มคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ทางขึ้นไปเลยลุงไทย
อยากให้ลุงถ้าลุงนอนค้างคืนหนึ่งคืนนี่โอ้โห ดีมากเลย
เดี๋ยวต้องโทรไปบอกทางโน้นกัน พอมีคนรอ
ลุงจะได้ทำวัดมีบุญเยอะๆ กวาดวัดที่นี่
โอ้
ไม่เกี่ยว